ต่อไปนี้คือคำทำนาย จากการพยากรณ์ด้วยไพ่เลขศาสตร์ ของชาวนักษัตรระกา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับ ชาวนักษัตรระกา ต่อไปนี้ผมหมอเมท horonumber จะมาอัปเดตดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับทุกๆคนกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาอัปเดตดวงกันนะครับ ไม่ว่าดวงในปีนี้ของคุณจะดีหรือว่าร้าย ผมก็ยังมีตัวช่วยดีๆ จาก ดีแทค มาแนะนำให้กับคุณ นั่นก็คือเบอร์มงคลเฉพาะคุณที่ถูกออกแบบมาให้ตรงกับดวง ตรงกับเป้าหมายที่คุณต้องการมากที่สุด โดยคำนวณจากวันเดือนปีเกิด และสิ่งที่คุณต้องการเป็นหลัก แต่ละคนเกิดมาต่างกัน ความต้องการก็ต่างกัน ดังนั้นอาจจะไม่เหมาะกับการใช้เลขเหมือนกันก็ได้ ดีแทค ได้ออกแบบเบอร์มงคลเฉพาะคุณ ที่ตรงกับดวงของคุณมากที่สุด และเฉพาะคุณขั้นกว่า ในการออกแบบเป้าหมายชีวิตของคุณได้มากกว่าเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แต่ยังสามารถที่จะออกแบบเป้าหมายชีวิตได้มากถึง เจ็ด ด้าน ซึ่งเบอร์มงคลเฉพาะคุณจะถูกออกแบบตามความต้องการ ให้คุณเลือกสรรได้อย่างจุใจ ที่เว็บไซต์ ดีแทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือศูนย์บริการทุกสาขานะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นเช็คดวงในช่วงครึ่งปีแรกของนักษัตรระกากันเลยดีกว่านะ เริ่มต้นที่เรื่องของการงานครับ การงานที่ออกมาจะเป็นตัวเลขกลุ่ม สองแปดแปดสอง ครับ การงานคือดาวแห่งกับดักนะครับ ดาวแห่งลับลมคมในนะ พูดถึงงานเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการคุยธุรกิจนะครับ เรื่องของการเซ็นสัญญานะ เรื่องของการทำงานกับคนหมู่มากนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยก็เราไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้เลยนะครับ ในช่วงครึ่งปีแรกนะ มันจะมีความหมกหมกเม็ดนะครับ หรือความที่แบบเอารัดเอาเปรียบเราเยอะถึงเยอะมากนะครับ คุณควรต้องอ่านเอกสารสัญญาต่างๆ ให้รอบคอบและถี่ถ้วนนะครับ ก่อนที่จะเซ็นอะไรไป ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณเซ็นไปหรือตอบตกลงไปนะ คุณเนี่ยจะต้องตกเป็นเบี้ยร่างของคนอื่นเขาทันทีเลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าดวงช่วงนี้ของคุณไม่ค่อยโอเคมากๆ ในแง่ของการงานคือการถูกหลอกนะครับ อีกเรื่องถัดไปนะครับ เรื่องของความรัก เรื่องของความรักในที่นี้เนี่ย เลขที่ออกมานะครับ เป็นตัวเลขนี้ครับ ตัวเลขกลุ่ม ห้าหกหกห้า ครับ ตัวเลข ห้าหกหกห้า อยู่ในด้านสีดำนะครับ ตัวเลข ห้าหกหกห้า ในด้านสีดำเนี่ยมันจะมีชื่อว่าดาวแห่งความเฉื่อยและดาวขี้เกียจ นะครับ ซึ่งมันก็ ต้องบอกเลยว่าตัวเลข หกห้าห้าหก เนี่ยถ้าเป็นเลขที่ดีก็เป็นตัวเลขที่ดีเอามากๆนะครับ แต่พอพูดถึงข้อเสียของมันขึ้นมาเนี่ยมันก็คือความเฉื่อยและความขี้เกียจ นะพอมาอยู่ในเรื่องของความรัก เฮ้ยความรักพูดถึงเฉื่อยพูดถึงขี้เกียจแล้วเกี่ยวอะไรกับความรักล่ะมันไม่ใช่เรื่องของการงานซะหน่อย นะครับห้าหกหกห้าความเฉื่อยและขี้เกียจพออยู่ในความรักแล้วเนี่ยคนโสดก็จะโสดต่อไป นะพอขี้เกียจหาคู่นะครับหรือดวงคู่เนี่ยดวงคู่ครองก็จะมาแบบช้าอืดเฉื่อยนะครับมาอย่างไม่ได้ดั่งใจ นะ ถ้าเป็นเรื่องของคนที่มีคู่แล้วบอกได้เลยว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก นะครับแค่ว่าช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกแบบ ทำการบ้านน้อย นะครับเราอาจจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดหวานๆหรือกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก นะครับ เรียกว่าหมดซึ่งเสน่ห์และความรัก อย่างสิ้นเชิงเออเรียกอย่างนี้ก็ได้ นะนั่นก็คือเรื่องความรัก นะครับของชาวนักษัตรระกาต่อไปเราไปคุยกันที่เรื่องของการเงินกันบ้าง นะครับการเงิน หยิบขึ้นมาได้เป็น ตัวเลขกลุ่มหกแปดและแปดหกครับในด้านดี นะหกแปดแปดหกในด้านดีเนี่ยพูดถึงการเงินเป็นอะไรบ้าง ช่วงนี้เนี่ยใช้เงินมือเติบมากๆแต่ไม่ได้มีปัญหาทางด้านการเงินนะ นะครับอยากซื้ออะไรก็ซื้อนะครับดีไม่ดีอาจจะจ่าย กับสินค้าที่แบบค่อนข้างราคาแพงแต่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย นะครับสินค้าฟุ่มเฟือยราคาแพงก็อาจจะพวกกระเป๋า นะครับ ของที่ระลึกอะไรบางอย่างนะครับของที่เกี่ยวกับเรื่องของงานอดิเรก คนบางคนบ้ากล้องก็อาจจะแบบ เฮ้ยฉันต้องซื้อกล้องตัวใหม่ซื้อเลนส์ตัวใหม่คนบางคนบ้ากระเป๋าก็แบบเฮ้ยฉันต้องถอยกระเป๋าใบใหม่ Limited Edition นะครับช่วงนี้เราจะได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยค่อนข้างเยอะแต่ไม่มีปัญหาทางด้านการเงินกับตัวเราเองครับสบายใจได้ สำหรับการเลือกตัวเลขเข้าไปในเบอร์ของเรานั้นเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งคำนวณให้เสียเวลาแค่ไปที่ ดีแทค Shop ทุกสาขาที่นั่นก็จะมีพนักงานคอยดูแลและให้คำแนะนำอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับ ยิ่งเบอร์ทั้งหมดจาก ดีแทค ถูกคัดเลือกโดยอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา ยิ่งการันตีได้เลยครับว่าเบอร์ทั้งหมดที่ถูกเลือกไป จะมีความมงคลทั้งในส่วนของคู่เลขผลรวม พร้อมทั้งยังตรงกับดวงวันเดือนปีเกิดของคุณอีกด้วยครับ อย่างตัวผมเองก็ใช้เบอร์มงคลเหมือนกันครับเพราะการมีตัวเลขที่ดีมันทำให้ชีวิตของผมเนี่ยสบายขึ้นจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่การพยากรณ์ดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำหรับในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับจนถึงสิ้นปี หกสี่ นะการงาน ของชาวนักษัตรระกาจะเป็นยังไงกันบ้าง นะ มาดูกัน ไพ่ที่ขึ้นมาได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ครับในด้านเสีย นะเขาบอกว่าดาวแห่งการ ขัดขวาง นะครับขัดขวางในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไปขัดขวางใครแต่เราต่างหากที่ถูกขัดขวางเอง นะเหมือนถูกบล็อกอะ เวลาเราจะโปรโมทเลื่อนขั้นเราก็ถูกบล็อก นะครับเวลาเราจะคุยอะไรกับใครสักคนหนึ่งเราก็เหมือนถูกกีดกัน นั่นคือความหมายของตัวเลขตัวนี้ ดังนั้นการงานในช่วงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างเหนื่อย นะครับ ทำหนึ่งเหมือนต้องทำสองทำสองเหมือนต้องทำสี่คือเหนื่อยเป็นทวีคูณ นะครับ ทางแก้ไม่มีเพราะเหมือนกับทุกๆคนเนี่ยไม่อำนวยความสะดวกให้กับตัวเราเลย นะ จากที่เคยเป็นที่รักของทุกๆคนก็กลายเป็นว่าทุกคนเฉยเมยแล้วก็เหมือนทำเหมือนแบบ ไม่รู้จักเรา นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เป็นแบบนี้ปั๊บ สิ่งที่เราทำได้คืออะไรบ้าง ต้องเก่งด้วยตัวเราเองครับ สถานการณ์ตอนนี้คือต้องเก่งด้วยตัวเราเองเลยต่อไปเราไปที่เรื่องของความรักกันบ้าง นะครับความรัก ความรักสำหรับคน ชาวระกาหยิบขึ้นมาได้เป็นแปดเก้าเก้าแปด แปดเก้าเก้าแปดเป็นดาวตนเองเป็นใหญ่และดาวบ้ายอ นะครับ คือจะเรียกว่าเป็น เป็นดาวที่แบบ เรื่องความรักเอาตัวเองเป็นใหญ่ นะคือ อะไรอะไรก็ ฉัน อะไรอะไรก็ฉันตามใจฉันสินะ ตอนนี้มันก็จะกลายเป็นว่าถ้าคุณยังโสดเนี่ย คุณอาจจะถูกคนอื่นเหม็นหน้า หรือหมั่นไส้นะครับแต่คุณไม่รู้ตัวนะ แต่คุณไม่รู้ตัว นะครับ ซึ่ง ก็จะทำให้คุณยากมากๆที่จะทำให้มีคนชอบคุณหรือคนรักคุณ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไปส่งผลในเรื่องของ การงานอีกด้วย นะครับที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือคุณเลยเหมือนคุณถูกบล็อกเหมือนคุณถูกขัดขวางในทุกๆเรื่อง นะครับ ถ้าใครก็ตามที่มี แฟนอยู่แล้วนะครับมีคู่อยู่แล้วมีสามีภรรยาอยู่แล้ว ช่วงนี้เราอาจจะต้องเปิดใจรับฟังคนอื่นให้มากขึ้นหน่อย นะครับ คุยกับคนอื่นมากขึ้นลองเอาตัวเองที่เป็นที่ตั้งให้น้อยลง นะครับ สุดท้ายมาดูกันที่เรื่องของ การเงินกันบ้าง นะครับ สำหรับการเงินแล้ว เป็นตัวเลขกลุ่มนี้ครับสามห้าห้าสามครับความเครียดและความคิดมาก นะไม่รู้ว่าเป็นเพราะช่วง ครึ่งปีแรกนะครับเราใช้เงินหนักมากจนเกินไปหรือเปล่านะครับฟุ่มเฟือยกับสิ่งที่แบบ เกินตัวไปหรือเปล่า นะครับทำให้กลายเป็นชักหน้าไม่ถึงหลัง ระวังในส่วนของเรื่องของการผ่อนดีๆในช่วงต้นปี นะครับอย่าพยายามผ่อนอะไรมาช่วงท้ายปีนะเพราะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าการเงินมันไม่ได้โฟลว์เหมือนช่วง ครึ่งปีแรกอีกแล้ว นะครับถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ผ่อนบัตรเครดิตเยอะถ้าหากคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการซื้อของชิ้นใหญ่ นะในช่วงของต้นปีผมเชื่อว่าในช่วงของปลายปีนี้คุณก็จะไม่มีปัญหาอะไรให้น่าหนักใจครับ แต่ถ้าเผอิญ มีหนี้ขึ้นมา มีผ่อนเยอะๆขึ้นมาเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ผมอาจจะแนะนำอย่างเดียวเลยคือการ การ จัดระบบวางแผนทางด้านการเงินใหม่ทั้งหมด จะช่วยคุณได้อย่างมากครับในช่วงนี้ครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะเสริมดวงให้กับตัวเอง นะครับก็จะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีหรือจากที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไปก็ได้นะครับเลือกสรรเบอร์มงคลเบอร์มงคลเฉพาะคุณจากทาง ดีแทค เขานะครับเพราะว่าเบอร์มงคลของ ดีแทค นะครับนอกจากจะเสริมเรื่องของการงานการเงินแล้วยังส่งเสริมเรื่องของความรักหวานชื่นสละโสดเจรจาหรือแม้แต่โชคลาภอีกด้วยสำหรับใครนะครับที่ยังไม่แน่ใจว่าเบอร์ของตัวเองเนี่ยดีแล้วหรือยังหรือมงคลแล้วหรือยังนะครับก็สามารถเข้าไปเช็คในทางเว็บไซต์ dtac ดอท co ดอท th ได้ นะครับคุณจะได้รับความสะดวกสบายแบบ Exclusive ไปเลยในการเลือกเบอร์มงคลให้กับตัวคุณเองครับ อย่าลืมตัวเลือกดีๆจากทาง ดีแทค นะครับเบอร์มงคลเฉพาะคุณที่เลือกสรรจากวันเดือนปีเกิดและเป้าหมายของตัวคุณเองครับลองเปลี่ยนมาใช้แล้วคุณ จะเพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตตามสิ่งที่คุณได้มุ่งหวังเอาไว้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องของผมด้วยและผมหมอเมธ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับเฮงๆรวยๆมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ